สวัสดีค่ะ เกดสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้นะคะก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องแม่เกดพาโชคนะคะ มื้อนี้นะคะ เกดก็มีแนวทางนะคะ มาฝาก FC ของเกดทุกๆคนนะคะ เป็นแนวทางของปู่ 51 นะคะ เลขซองนะคะ แต่ว่าเลขซองตัวนี้นะคะ ปู่เพิ่นได้ส่งตัวเลขนะคะ เอามาให้ฝากคุณแม่ขวัญนะคะ เกดไปหาคุณแม่ขวัญแล้วนะคะ คุณแม่เพิ่นบ่อยู่นะคะ เกดก็ขออนุญาตแล้วนะคะ เกดสิเอามาลงให้ก็แล้วกันนะคะ บ่ต้องเอาให้คุณแม่ขวัญไปเว้าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเกดสิเอามาลงให้กันเลยเนาะค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นเลขก็ออกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวหาซื้อบ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าเลขซองของปู่นะคะ ให้บนหนึ่งชุด ให้ล่างหนึ่งชุดแค่นั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ เดี๋ยวเกดสิเอามาให้เบิ่งกันเลยเนาะค่ะ เพราะว่าตามหาคุณแม่ขวัญบ่เห็นนะคะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เพราะว่าเกดได้บอกคุณแม่เพิ่นแล้วนะคะ ว่าเกดสิฟ้าวมาลงให้นะคะ มาลงให้ FC เดี๋ยว FC ของเกดหาซื้อบ่ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เกดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เกดได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะเด้อค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ งวดนี้นะคะ เลขซองของปู่ 51 นะคะ ปู่ว่าฟันธงเลยนะคะ ปู่ว่าฟันธงนะคะ บนนะคะ 152 หนึ่งชุดแค่นั้นนะคะ หนึ่งชุดแค่นั้นนะคะ แล้วก็ล่างนะคะ 53 นะคะ เนี่ยค่ะ เลขซองนะคะ สำหรับแนวทางตัวเลขนะคะ ผู้ใดชอบก็ตามนะคะ ผู้ใดบ่ชอบก็ผ่านเด้อค่ะ เพราะว่าเลขซองมานะคะ เกดก็บ่รู้นะคะว่าปู่เอาเลขซอง ซองละเท่าใดนะคะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาคอมเมนต์ถามนะคะว่าเลขซองของปู่ 51 นี่ ซองละเท่าใด เกดก็บ่เคยถามนะคะ เพราะว่าปู่เพิ่นให้ปุ๊บนะคะ เกดก็ฟ้าวมาลงให้เลยนะคะ เดี๋ยว FC ของเกดสิหาซื้อบ่ได้เนาะค่ะ ค่ะ คันตัวเลขนะคะ ตรงใจนะคะ ก็รีบไปหาซื้อไปเลยนะคะ เพราะว่ามื้ออื่นนี่เลขก็ออกแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเกดเอาขึ้นให้เบิ่งกันแล้วกันนะคะ ชม นี่แหละค่ะ เลขซองนะคะ งวดวันที่ 17 กุมภา 65 ปู่ 51 ฟันธง ปู่ว่าฟันธงให้เลยนะคะ ฟันธงให้เลยนะคะ 152 บน 152 บน ล่าง 53 ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ ได้มามื้อนี้นะคะ เกดก็ลงให้ ฟ้าวลงให้ทันทีนะคะ เพราะว่ามื้ออื่นนี่เลขก็ออกแล้วนะคะ เดี๋ยวสิหาซื้อบ่ทันนะคะ นี่นะคะ ผู้ใดมักก็ตามนะคะ ผู้ใดบ่มักก็ผ่านเด้อค่ะ สำหรับแนวทางตัวเลขนะคะ ของปู่ 51 นะคะเนาะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ สุดท้ายนี่นะคะ เกดก็ขอให้ FC ของเกดทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ แคปไปเลยนะคะ เลขซองนะคะ เนี่ยค่ะ เลขซองนะคะ เพราะว่าปู่ว่าฟันธงเลยนะคะ งวดนี้นะคะ เฮาก็บ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะ เพราะว่าเลขมีต้องว่า 10 โตนะคะคุณผู้ชม เฮาก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ แคปไปเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เกดก็ขอตัวลาก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ขอให้ทุกคนนะคะ โชคๆ หมานๆ สุผู้สุคนเด้อค่ะ ให้ร่ำๆรวยๆนะคะ ถูกหวยรวยไปด้วยกันนะคะ งวดวันที่ 17 กุมภา 65 มื้ออื่นนี่นะคะ ให้ถูกไปทุกๆคนนะคะ ถูกไปพร้อมกันเนาะค่ะ ปรากฏว่าคันแม่นเฮาเล่นหกกลับนะคะ 15 นี่ก็หาซื้อบ่ได้แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็มีแค่ตัวเลขนะคะ มาฝากนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดก็ขอตัวลาก่อนนะคะ พบพ้อกันใหม่พุ้นละค่ะ งวดหน้านะคะ พบพ้อกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย